สวัสดีครับ ผมนาย Auttapan Mangsa รหัสนักศึกษา 6205095 หลักสูตรวิทยกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมเครื่องกลภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 รหัสวิชา 11126013 Computer Aided Design ส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็เป็น homework ที่ 9 part ที่ 11 ก็จะนำในส่วนของ วาล์วมาใส่ใน template ครับ เปิดในส่วนของ SolidWorks ครับ เปิดหน้า template ครับ ปิดในส่วนของ Model View View Palette ครับผม เลือกเป็น 10 Intake Valve Valve ID ครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบ Front View แล้วก็เป็นส่วนของ Top View Top View นี่ครับ ก็ ทำการ กด ที่กรอบครับ เลือกเป็นแบบที่ 3นี่ก็ได้ครับ ก็ ในส่วนของ Scale เลือกเป็น 4:1 ครับ โอเค สังเกตว่ามันจะใหญ่กว่าตัว template นะครับ แล้วก็ไปที่ Drawing ครับ ก็ตัด Break View Break View เลือกเป็นแบบที่ 1 ครับ Cut Section Gap Size ตรงนี้ก็เป็น 3 มิล Break Line Style ก็เป็นแบบที่ 2ครับ ก็เลือกเป็นแบบ horizontal ครับ แบบที่ 2 นี้นะครับ แล้วก็ตัด ท่อนนี้ครับท่อนนี้ครับ ก็จะทำให้มันสั้นลงครับ โอเค นะครับในส่วนของวาล์วแล้วก็ ต่อไปครับตัวนี้เราก็มา เลือกแบบที่2นี่ครับแล้วก็ สเกลก็เลือกเป็น4:1เช่นกันครับลองดู โอเค ได้มา อย่างนี้ครับ จากนั้นก็ทำการบวกกันครับ ไปที่ annotation ครับเลือกในส่วนของ โน้ต ก็ โน้ตว่า front view ขนาด18โอเค Ctrl C Ctrl V หาย เดี๋ยวจะที่ไปก่อนนะ แล้วก็เลือกในส่วนของ โน้ตครับแล้วก็มาชี้ที่ ส่วนของ chamfer แล้วก็เขียนว่า 0.5 x 0.5 วงเล็บ chamfer นี่ขนาด 10 เสียบไปครับ ก็จะได้ ในส่วนนี้มา โอเค Copy front view ครับ Ctrl C Ctrl V ตรงนี้เป็นเปลี่ยนเป็น Top view โอเค แล้วก็ โน้ตอีกครั้งครับ มาชี้ในส่วนของ chamfer ตรงนี้ครับ เขียนว่า 2 x 1 chamfer C H A M F E R โอเค ขนาด 10 มิลโอเค ยืดเฉียวไปครับ จากนั้นก็ไปในส่วนของ Smart Dimension ครับ ขนาด ส่วนนี้ จากบนถึงตรงนี้ 3 มิล ก็ นี้ ตรงนี้ 69 5ก็ นี้ 3นี้ 3 5เลือก Center Mark ครับ วันนี้ ติ๊กตรงนี้ครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ออก ตรงนี้ 1โอเค นั้นก็ ใช้ Smart Dimension เอาครับ โอเค แล้วก็ Get ครับ Center Line ฝั่งนี้ จุดนี้ 22 ครับ เมื่อบอกขนาดครบแล้วก็แก้ไขส่วนของ template ครับ sheet format ครับ edit sheet format เป็น intake ว้าว 20 ครับ หนึ่งชิ้นสเกล 4:2 ครับ เอ้ย 4:1 ครับ ชีทโนก็เป็น HW11 ก็จะได้ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ครับ